บังเต้ช็อปรับซื้อขายผลไม้อยู่บ้านแพ้วครับ แล้วก็ทำอู่ช่วงล่างตัวเองด้วยนิดหน่อยสำหรับเพื่อรถบรรทุกครับ โตโยต้า Revo ครับแปลงหน้าก็เป็นโฉมหน้ารุ่น GR ตรงรุ่นครับ ติดตั้งเพลาลอยเสริมแหนบบรรทุกส่วนคันนี้เลือกใช้เป็นแหนบ10 ล้อครับ ก็จัดเซต ให้ตัวเปล่าขับได้นุ่ม บรรทุกได้ ใช้เป็นแหนบกระดาน 5 แผ่น โช้คเป็นโช้คบรรทุกของแคมโบ เบรกหน้ามีใช้เบรกซิ่งของแบมโบ GT คันนี้โหลดไปประมาณ 2 นิ้วครับ แล้วก็ข้างหลังพอสมควรค่อนข้างเยอะครับ สำหรับผมที่เลือกเป็นรั้วเฉลิมชัยการช่างคือใช้งานได้จริงครับ ดีไซน์ไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ ต้นฉบับของแท้เลย ก็คือผมใช้มานานครับ จากที่ผมเคยใช้มานะ เอาส่วนตัว ยังไม่มีแตกมีหักในรั้วสแตนเลสล้วน
ปัจจุบันใช้โตโยต้าคันนี้วันละกี่กิโลครับ
ประมาณ 200 กว่ากิโลครับ จากบ้านแพ้วไปตลาดไทย วิ่งเก็บของตามสวนประมาณนั้น
ขนสินค้าที่กี่ตันครับ
โดยรวม 3 ตัน 3 ตัน 5 ครับ
ทำไมถึงเลือกใช้เป็นโตโยต้าครับ
ขับดี ขับสนุกใช้งาน smooth อัตราเร่งดีครับ modify เพิ่มเติมก็มี remap แล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบ 3,000 แล้วก็เดินอินเตอร์ระบบอากาศนิดหน่อย ไม่ต้องทำอะไรมากก็ขับสนุกและลูกค้าที่อู่ก็มีหลายคันที่ใช้โตโยต้าบรรทุกครับ ฝากช่องทางการติดตามร้านเฉลิมชัยการช่างนครปฐมครับ ตรงข้ามโรงพยาบาล อู่ช่วงล่างผมก็คือบางเต้ช็อปครับ เซ็ตได้ตามใจลูกค้าที่คุยกันเองง่ายๆครับ modify remap ผมก็ให้ช่างพาร์ทอู่พจน์เป็นคนดูแลให้ทั้งหมดครับ ส่วนใครที่กำลังหารถใช้งานอยู่ แนะนำเป็นโตโยต้าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใช้งานมาก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไรดูแลง่ายครับ ผมใช้บรรทุกของไปกลับมีเงินทอนเรื่องค่าน้ำมันช่วยได้เยอะในต่อเดือน